ไก่ป่าครับพี่น้องไก่ป่า
ไก่ป่าไก่ป่า
ไก่ป่าไก่ป่า กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก
ไม่กลัวด้วย
อันนี้ก็หมาป่าครับนี่หมาป่า มาอันนี้เลย นี่ อันนี้หมาป่าครับหมาป่า กำลังขี้ดื้อเลยเนี่ยกำลังขี้ดื้อเลย ดูดู ดูครับพี่น้องดูดูดู ดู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 เอาเข้าไปมันอร่อยไง อร่อยไง มาแล้วครับเข้ามาทักทายแล้วครับ เข้ามาทักทายนะครับเข้ามาทักทายนะครับเอาละเอาละเอาละ มามามา
ไม่รอ
หน้ามันก็จะเหมือนหมาเลยนี่นี่ดูดูดู แม่มันชื่ออีหยองครับลูกมันชื่ออีหยัง
หนี อ๋อถ่ายข่อยก่อนนะ โอ้ยตัวเมียนี่ ตัวหนึ่งเห็นไหม โอ้ย
นี่นี่นี่ไอ้มันก้อนเดียวพอ
มันฮ้อนเอาโยนไปพุ่นโยนไป
อุ้ยมันฮ้อนดิ
โยนไปพุ่นโยนไปพุ่น
รอ
พุ่นพุ่น
นี่นี่รอ ไป มันฮ้อนเด้มันฮ้อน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 
ว่าไงกินลูกกินไหม ลูกกินไหม ขอใหญ่ไหม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาละเอาละเอาละอยากแล้วครับ
โอ้มันร้อนๆแล้วมันยังฟัดเลย ชื่ออะไรเนี่ยหรือตั้งชื่อยัง
ไม่ได้ตั้งเลย
ผมเรียกอีหยัง แม่มันชื่ออีหยอง
แม่ชื่อหยอง
ไอ้นี่ชื่ออีหยัง
อืม
หยี
โอ้ภาพนี้โคตรเท่เลย
ไม่หยีก็ยู่ยี่
ยูยี่นะยี่ ยูยี่ เอาได้แต่เขาจะเลี้ยงไว้ว่าแค่นั้นนะ
เดี๋ยวลงรูปลงโปรไฟล์เอาภาพลงโปรไฟล์ไหม คือเศร้าให้ละเพิ่น
ตื่นเสร็จแล้วตื่น
เป็นตัว